นี่คือเหตุผลที่คนเซาจ้างคนดำนาซุมื้อนี้ครับ ค่าแรงก็มื้อละสามร้อยห้าสิบบาท รับปากนะว่าสิมาแต่เช้า เก้าโมงเช้าจั่งมา ยากนำหมูนำหมาเพิ่นหากว่าไปดอก เมาแล้วกะตอกกาแฟก่อนหมู่ ยามข้าวเที่ยงกะขู่กินแต่แนวดีๆ แกงปลาซีพี ลาบก้อยซอยจุ๊พะนะ เบิดสมัยน้ำคุ กินตั้งแต่น้ำขวด เหล้าขาวมันจั่งจวด แก้ปวดบักแอว เสียงฮ้องแซวๆ มีกาแฟบ่ เอาแบบซองเด้อพ่อ พอได้ห่อเมือกินอยู่เฮือน บ่ายสามต้องเตือน หลานข้อยบ่มีคนฮับ ดำนาอยู่มับๆ เว้าแต่พื้นลูกเขย ดำผัดบ่ดำเสยๆ เว้าแต่พื้นลูกไพร่ ดำนาบ่ทันใด ผัดว่าเคี้ยวหมาก จักหน่อยผัดอยากบักส้มบักสอยเด้บัดนี้ คันบ่มีกะถอย เอ็มร้อยมาโลด ว่าซั่น โอ้ย นี่จั่งแม่นมันโพดนำไทเดียวกัน ถ้าบ่มีของหวาน เพิ่นผัดว่าเฮากระจอก นี่กะโพดอยู่ดอกนำไทเดียวกัน ค่ำมาต้องเอาเหล้าขาวส่งทางเมือบ้านพะนะ